7 วันข้างหน้ามีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เจอพลังงานดีให้กดรับนะคะ แต่ถ้าอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจกด delete ออกไปได้เลยค่ะ ถ้าอะไรดีให้กดรับ ว้าว ดีมากเลยค่ะ องค์พระพิฆเนศประทานพร คุณอยากได้อะไรคุณขอได้เลยค่ะ คุณจะสมหวังค่ะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ คุณจะเจอคู่แท้ค่ะ คู่ที่จะไปถึงการเป็นสถาบันครอบครัว แต่ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวคุณจะรักและเข้าใจกัน และอยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ และยังแปลถึงความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานด้วยนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ คุณจะชนะทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ความรักที่ดีงาม ใครที่โสดจะเจอคู่ ใครมีคู่อยู่แล้วเขาคือคู่แท้นะคะ ใครเรียนหนังสือจะได้ถ้วยรางวัล จะได้คะแนนดีเด่นนะคะ